ความเชื่อเหนือวิญญาณ ตอน หลวงปู่รักลูกศิษย์ จนละสังขาร ในคลิปที่แล้ว มีอยู่วันหนึ่งที่นายศักดิ์พงศ์ ผู้ที่ติดตามรับใช้ใกล้ชิดหลวงปู่สวง ไม่ได้ไปติดตามรับใช้หลวงปู่ เนื่องจาก เขาต้องขนมันสำปะหลังไปขายที่จังหวัดนครราชสีมา โดยบรรทุกไปเต็มรถ6 ล้อ คันที่หลวงปู่เคยนั่งครั้งแรก ขับไปจนถึงทางหลวงหมายเลข 24 เข้าเขตบ้านม่วงเจริญ อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ จู่ๆรถพ่วง 18 ล้อ ก็พุ่งเข้ามาหารถ6 ล้อ คันที่เขากำลังขับอยู่ ทำให้รถของนายศักดิ์พงษ์เสียหลัก หันกลับหลัง และพลิกหงายตกไปข้างถนน รถที่สัญจรไปมาบ้างก็จอดดู บ้างก็ชะลอรถดู จนทำให้การจราจรในช่วงนั้นติดขัด มีตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์ได้โทรแจ้งพี่นายศักดิ์พงษ์ที่อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ เมื่อพี่ชายได้ทราบข่าว จึงบอกให้ญาติได้ทราบ แล้วก็รีบตามมาที่เกิดเหตุ สภาพที่ทุกคนเห็นเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุ ต่างคิดเหมือนกันเลยว่า นายศักดิ์พงษ์ไม่รอดแน่ๆมันสำปะหลัง กระจัดกระจายเกลื่อนถนนไปหมด สภาพรถไม่ต้องพูดถึง แต่แล้วทุกคนก็ต้องตะลึง เมื่อได้เห็นนายศักดิ์พงษ์นั่งอยู่เหมือนคนปกติ ไม่มีแม้แต่ริ้วรอยใดๆให้เห็น มีแต่เพียงอาการเจ็บหน้าอกเล็กน้อยจากแรงกระแทก พี่ชายและก็ญาติญาติกลัวว่าจะช้ำใน จึงได้พาไปตรวจที่โรงพยาบาล เมื่อแพทย์ตรวจเสร็จก็แจ้งว่า อาการที่เกิดขึ้น จะต้องใช้เวลาในการรักษาไม่ต่ำกว่า2 ปี ร่างกายของนายศักดิ์พงษ์ ถึงจะกลับเข้าสู่สภาพปกติเหมือนเดิม หลังจากวันเกิดเหตุ นายศักดิ์พงษ์และภรรยา ก็ได้ไปหาหลวงพ่อพุธวยโม ที่วัดไพรพัฒนา เพื่อจะนิมนต์หลวงพ่อพุธไปกราบหลวงปู่สวงที่กระท่อมบ้านแซไป กระท่อมหลังนี้บรรดาลูกศิษย์จะเรียกกันว่า กระท่อม35เพราะว่า เมื่อใดก็ตาม ที่หลวงปู่สวงมาพักที่กระท่อมหลังนี้ งวดนั้นจะออก35ตลอด ในวันนั้นสองสามีภรรยา ได้แต่งขันห้าและขันแปดไปกราบหลวงปู่ เมื่อไปถึงที่กระท่อมแสไป ไม่ทันจะได้พูดอะไรเลย หลวงปู่สวงก็พูดขึ้นมาว่า ลานทมจนลานทม ก็หมายความว่า รถใหญ่ชนรถใหญ่ และหลวงปู่ก็ยังเตือนว่า เคราะห์กรรมยังไม่หมด จะเกิดขึ้นอีก แล้วหลวงปู่ก็เอาผ้าขาวมาคลุมที่ศีรษะ จากนั้น ก็สวดบังสุกุลเป็นบังสุกุลตายให้ เมื่อเสร็จแล้ว หลวงปู่ก็บอกว่าพรุ่งนี้เช้า ให้มาถวายจังหัน ก็หมายถึงถวายภัตตาหารเช้า พอเช้าวันรุ่งขึ้น สองสามีภรรยาได้จัดเตรียมสำรับภัตตาหารไปถวายหลวงปู่ เมื่อหลวงปู่ฉันจังหันเสร็จ หลวงปู่ได้พาไปที่ตลาดโรงเกลือแถวสระแก้ว ระหว่างที่เดินทางถึงช่วงหลักกิโลเมตรที่ 25 หลวงปู่ได้สั่งให้หยุดรถ แล้วหลวงปู่ได้ชี้ไปที่หลักกิโลเมตร งวดนั้น ลูกศิษย์ที่ติดตามหลวงปู่ไปพากันโชคดี ด้วยเลขของหลักกิโลเมตรที่ 25 พอกลับจากตลาดโรงเกลือ หลวงปู่ได้ใช้ให้นายศักดิ์พงษ์ ไปทำแคร่ที่ริมห้วย สองสามีภรรยาช่วยกันทำแคร่จนเสร็จ เมื่อเห็นแคร่เสร็จแล้ว หลวงปู่ก็ขึ้นไปนั่งบนแคร่ แล้วให้นายศักดิ์พงษ์และภรรยา ไปนั่งใต้แคร่ จากนั้นหลวงปู่ เรียกให้ลูกศิษย์มาหา แล้วก็บอกว่าจะส่งน้ำ ให้ไปตักน้ำมาถวาย เมื่อลูกศิษย์ตักน้ำมาถวาย หลวงปู่ได้ตักน้ำเทราดตัวท่าน ผ่านลงไปถึงสองสามีภรรยา ที่อยู่ใต้แคร่ วันนั้น หลวงปู่ส่งน้ำไป20 ถัง ยังมีลูกศิษย์เอาไปเสี่ยงโชค ได้โชคได้ลาภกันหลายคน พอหลวงปู่สงน้ำเสร็จ ก็ไล่สองสามีภรรยาออกไป ปรากฏว่า อาการเจ็บหน้าอกของนายศักดิ์พงษ์หายเป็นปลิดทิ้ง หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น นายศักดิ์พงษ์ ก็ยังคงประสบอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้ง แต่ก็เป็นเพียงเล็กๆน้อยๆจึงถือได้ว่า บุญบารมีของหลวงปู่สวง ได้ตามคุ้มครองให้นายศักดิ์พงษ์ คลาดแคล้วปลอดภัยตลอดมา ช่วงหนึ่งที่หลวงปู่สวงพำนักอยู่ที่กระท่อมตาตง ซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างบ้านละลมกับบ้านจบก ที่กระท่อมนี้ หลวงปู่ได้ขุดหลุม และก่อกองไฟเอาไว้ เพื่อใช้เผาสิ่งของต่างๆที่บรรดาญาติโยมนำมาถวายหลวงปู่ มีอยู่คืนหนึ่ง หลวงปู่นั่งเผาสิ่งของจนกระทั่งเวลาตีหนึ่ง หลวงปู่ก็ได้บอกกับนายศักดิ์พงษ์และภรรยาว่า เอาเข็มมาให้หน่อย อยู่ในหลุมนั่นแหละ ทั้งคู่จึงได้ช่วยกันเอาไม้เขี่ยขี้เถ้าร้อนๆออก ด้วยความสงสัย จึงได้ถามหลวงปู่ว่า จะมีเข็มและหลวงปู่ หลวงปู่สวงก็ยังยืนยันว่ามี หลวงปู่ยังช่วยส่องไฟฉายให้ทั้งคู่คุ้ยเขี่ยหา พอเจอเข็มเล่มที่หนึ่ง หลวงปู่ก็บอกต่ออีกว่า ยังมีอยู่อีก ให้พยายามหาต่อไป ทั้งคู่จึงได้เขี่ยหา จนเจอเข็มทั้งหมด7 เล่ม จึงนำเข็มทั้งหมด7 เล่ม ไปถวายหลวงปู่สวง หลวงปู่ ได้นำเข็มทั้ง7 เล่ม ไปใส่ลงไปในขวดยาชูกำลัง แล้วบอกกับทั้งสองคนว่า อ่ะ เอาเข็มไปไว้เย็บเสื้อผ้า ทั้งคู่ยังคงสงสัยจนถึงบัดนี้เลยว่า เข็ม7 เล่ม มาอยู่ในหลุมได้ยังไง เพราะว่าตอนที่โยนสิ่งของที่ญาติโยมนำไปถวายลงไปเผา ไม่มีเข็มเลยสักเล่ม ด้วยอาชีพต้องขับรถขนส่งพืชผลทางการเกษตร ทำให้นายศักดิ์พงษ์ที่บ่อยครั้ง ต้องทิ้งให้ภรรยาอยู่บ้านกับลูกสาวเพียงลำพัง เมื่อใดที่เกิดขัดสน ก็มักจะไปกราบขอพึ่งบารมีของหลวงปู่เป็นประจำ เช่น เวลาลูกใกล้จะเปิดเทอม ก็จะไปกราบขอพรจากหลวงปู่ ก็จะได้เป็นค่าสมุดค่าดินสอของลูกสาว แม้กระทั่งตอนที่จัดงานบวชให้กับน้องชาย หลวงปู่ท่านก็จะเมตตาตลอด ถึงแม้ว่าหลวงปู่สวงจะช่วยในเรื่องโชคเรื่องลาภ แต่หลวงปู่จะสั่งสอนเสมอเลยว่า ไม่ให้ฟุ้งเฟ้อ ให้พออยู่ได้ ตามอัตภาพของตน มีอยู่ครั้งหนึ่ง นายศักดิ์พงษ์เกิดความรู้สึกคิดถึงหลวงปู่ขึ้นมาอย่างจับใจ อยากจะไปกราบ แต่ก็ได้ข่าวว่าหลวงปู่ไปอยู่เชียงใหม่ จะตามไป ก็รู้สึกว่ามันไกลเหลือเกิน แต่ด้วยความระลึกนึกถึง คืนนั้น จึงได้จุดธูปอธิษฐานบอกกล่าวว่า หลวงปู่ ลูกหลานไม่สามารถจะไปกราบหลวงปู่ได้ เพราะว่าหลวงปู่อยู่ไกลเหลือเกิน แต่ก็รู้สึกคิดถึงหลวงปู่ จึงขอใช้ธูปนี้เป็นตัวแทนกราบบูชา และลึกถึงคุณของหลวงปู่ พอเช้าวันรุ่งขึ้น ปรากฏว่ารถของหลวงปู่สวง มาจอดอยู่ที่หน้าบ้าน หลวงปู่เดินทางมาจากเชียงใหม่ ช่างเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์มาก หลวงปู่สวงจะกำชับไว้เสมอว่า ถึงแม้ว่าจะเห็นอะไร ก็ให้เฉยๆไว้ อย่าได้พูดอะไรมาก จะเห็นได้ว่าครอบครัวของนายศักดิ์พงษ์ รู้จักกับหลวงปู่สวงได้ไม่นาน แต่กลับได้รับความไว้วางใจจากหลวงปู่สวงมาก ทั้งนี้ ด้วยอุปนิสัยซื่อสัตย์ ไม่ละโมบโลภมากของทั้งคู่ ไม่เคยคิดอยากได้อะไร เหมือนดังเช่นคนอื่นๆและที่สำคัญที่สุดก็คือ ทั้งสองคนมีความเลื่อมใสศรัทธาในตัวหลวงปู่สวงเป็นที่ตั้ง ด้วยเหตุนี้ จึงได้รับใช้หลวงปู่สวงอย่างใกล้ชิด แม้ในวาระสุดท้าย ทั้งคู่ ยังได้เฝ้าปฏิบัติดูแล จนกระทั่งหลวงปู่สวง ละสังขารไปอย่างไม่มีวันกลับ คงเหลือไว้แต่คุณงามความดีให้ลูกหลานได้ระลึกถึง อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวง อาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืม กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ